สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า กับช่อง Su UK Channel เนาะจ้า ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยพี่น้อง ก็เจ็บตาเนาะจ้ะ อันนี้ค่อยยังชั่วละ ไปหาซื้อยาหยอดตามาหยอด เป็นต้อเนื้อเนาะจ้ะเนาะ โดนแสงมากๆ หรือเราจ้องโทรศัพท์มากๆ เนี่ย มันก็จะแสบน้ำตาไหลจ้ะ ก็เลยหยุดพักสายตานิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพ คิดถึงกันไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนๆ หนีกันหมดแล้ววะ <laughs> อย่าหนีกันเด้อจ้าเด้อ ยังอยู่จ้า ยังอยู่ คิดถึงทุกคนจ้ะ เพิ่งเลิกงานมาเว้ยพี่น้อง มากินต้มมาม่า ต้มมาม่าเกาหลีจ้ะ ชามเบ้อเร่อเลย ต้มใส่ฮอทดอกจ้ะ มีไอกระใส่นั่นแหละพี่น้อง รีบกิน คิดถึงพี่น้องก็เลยทำคลิปซะหน่อย เดี๋ยวจะลืมหน้ากันเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะหนีกันไปหมด <laughs> อากาศก็แย่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มหนาวแล้ว เริ่มมืดเร็วแล้ว เป่าให้พี่น้องรักพี่น้องหลง เป่าให้พี่น้องอยู่นานๆ <laughs> ให้อยู่เป็นกำลังใจกันนานๆ เพียง <laughs> ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า ก็จะเข้าไปตอบจ้ะ เข้าไปตอบทุกคน เพียง ร้อน <laughs> อร่อยจ้ะรสนี่ <coughs> เอามาต้ม เส้นข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ ต้มใส่ถั่วใส่ฮอทดอก น้ำพริกหวานนำ สดร้อนๆ มีแรง มีแรง ใจจริงอยากทำก๋วยเตี๋ยว <coughs> ก็มีผงน้ำซุปอยู่เนาะ มันก็ได้ทำไม่ยากหรอกจ้ะ แต่มองเห็นมาม่าก็เลยต้มมาม่าซะ แทนกันได้คือกัน ร้อน ขาตั้งกล้องก็ลืมไว้บ้านเพื่อน เฒ่าแล้วแก่แล้วพี่น้องเอ้ย หลงๆ ลืมๆ มาม่ารสนี่ถ้าจะเป็น <coughs> รสเห็ดหอมนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ดอก มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ แต่เห็นรูปเห็ดหอมนะ ตอนนี้จะ 6 โมงละ <coughs> จะ 6 โมงเย็นจ้ะ กินไม่พูดไปจานเนาะพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง รีบมารีบไป <laughs> โผล่หน้ามาให้พี่ๆน้องๆเห็นซะหน่อย เดี๋ยวจะลืมกัน <laughs> โอเคจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะจ้า อยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆเด้อจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ